นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมัน ขึ้นเยอะขนาดนี้ล่ะ เพื่อนโอ้ย นี่เพื่อนดูอู้นี่ นี่ แฝดสาม นั่นอีก นี่อีก โอ้ยนี่อีก นี่อีกอู้ แม่เจ้า ขนาดนี้ ดู โอ้ย เพื่อนดู โอ้ เขาแฝดสามแหละ เอาเข้าไปด้วย เพื่อนดูดิอาย เห็ดผึ้งหวานดีจ้ะ ดีเลยแหละ เนี่ยดีจ้ะดีดีแต่เขาเริ่มนิ่มนะนิ่มแบบว่า นิ่มเหมือนความหนาวเย็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เริ่มวายอ่ะเราคิดว่านะเห็ดผึ้งหวานจะวายจ้ะ ใครจะกินก็มาเก็บนะจ๊ะ จะวายแล้วจ้ะฝั่งนู้นเราไม่เคยไปเลยแล้วน่าจะเยอะเหมือนกันจ้ะ ป่าที่เรามาเก็บเนี่ยเยอะเลยแหละเพราะป่ามันกว้างจ้ะ ได้นะนี่นี่ เพื่อนนะ นู่น นั่น นี่อีกนี่ โอ้ แล้วจ้ะไม่ไหวแล้วโอ้ยทำไมมัน ตอนนี้เราก็จะเก็บแต่ที่เตียนๆเราไม่ได้ไปไกลมากเลยจ้ะเพราะว่า เราถือไม่ไหวแล้วเราได้เยอะแล้ว เราว่าเราจะมาเอาถุงเดียวมันเยอะ เพื่อนดูเห็ดดิ เขาคู่กันอยู่อ่ะ <laughs> เนี่ย เห็ด ผึ้งอ่ะมันเริ่มนิ่มแล้วนะคะ มันเริ่มเปื่อยแล้วค่ะมันจะวายแล้วจ้า คน ใครจะกินก็มากินนี่จ้ะลูก เขานิ่มอ่ะ อะไร อะไรจ้ะ ยุงเข้าจมูกเราเลย โอ้ยหักเลย ไม่เป็นไรเนี่ยเขาดีนะเขาไม่ได้เป็นแมงเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขานิ่มเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจะวายจ้ะ เราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเลยแต่ว่าเราจากประสบการณ์เราเห็นไหม จับแล้วเขานิ่มอะจ้ะมันผิดปกติ เขามาเร็วเขาจะไปเร็วได้ทางนี่เห็นไหม มีหนอนเห็นไหมคะ ไม่สวยแล้วอะ มันไม่สวย ดีไหมเนี่ย <laughs> ดีอยู่นะ ใช้ได้ สองลูก เพื่อนๆดูอันนี้ดิ รากไม้ โอ้โห ทำรากไม้ทำให้ถอนยากจ้ะ ดูดิ ดีไหม เอาจ้ะ เนี่ย พอได้อยู่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ลูก นี่โอเคอยู่ มันน่ามันคอหัวหักไปแล้วหนอนกินวะ สงสัย เดี๋ยวจะกลับแล้วจ้ะ อันนี้ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมเนี่ย มันเหมือนมันพยายามออก เพราะว่าถ้าได้ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเนี่ยเราว่า เพื่อน นอนขดอยู่เลย อันนี้เอาไปฝานเข้าที่อบ จะเอาไปอบ เสียดาย เสียดายอีกแล้วเราเสียดายคนที่ไม่มีป่าเขาไม่มีเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ อยากให้มาเก็บ มันเยอะจ้า โอ้ดูดิ เพื่อนๆ ยืนตั้งงานอยู่ ต้องแบกไม้มา โอ้ยเป็นคู่สามดอกเลยจ้า แม่ลูกไหมเนี่ย เนี่ยจ้า อุ้ย โอ้เพื่อนสวยมากเลยจ้ะ สามดอก ดูชัดๆ อ๋อ คืองามแท้เนาะ นี่ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก งามเงิดจริงๆไง นี่ งามเลยจ้ะ สามดอกจ้า เพื่อนๆเห็นเห็ดไหม นี่ เพื่อนๆดูดิ โอ้ยตรงโน้นอีกจ้ะ หมดนี้ก็จะกลับแล้ว แต่ว่าโอ้โห กว่าจะหมดนี่หลายนาทีเลยนะเนี่ย นี่ตะมุตะมิเอาไว้ก่อนนะอันเนี้ย ถ้าเป็นแบบหายากนี่จัดแล้วจัดเต็มนี่ก็เหมือนกันเอาดอกแบบนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน ดอกแบบนี้เอา วันนี้เล็กมากเราก็ไม่เอาจ้ะ ดอกนี้คือเห็ดอะไรคะเนี่ยมัน นี่จ้ะ มีกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นอีกเยอะเลยจ้ะ จ้ะ ไปเอาดอกนั้นต่อ ดอกนี้จ้า หัวไม่เป็นไรจ้ะขาน่าจะใช้ได้จ้ะเอาขาไป อบ นั่นนี่ เพื่อนๆโอ้ย คลานเลยเรา อันนี้อร่อยอ่ะ เอาไปนะเราชอบแบบนี้อร่อยมากเลย นี่เล็กไปหน่อย หาอีกแล้ว KR เธอ นี่จ้ะทุกคน โอ้ย ขออภัยนะคะกล้องแบบงวงแงกงวงแงกเลย มี บางคลิปเราไปนั่งดูอ้าวเราปล่อยไปแล้วเราทำคลิปแบบเราว่าจะตัดบางส่วนออกเราไม่ได้ตัดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ดอก หลายดอกเลยก็ยังเล็กอยู่ เรากลัวเหยียบมากเลยเพื่อนๆเลยไอ้ดอก โอ้ยยิ่งเอายากอยู่กระโดดเข้าไปลึกเลย นี่จ้ะเพื่อนๆนี่สองดอก นี่เอ้ย ขาเนาะจ้ะ เพื่อนโอ้ย นี่จ้ะ <laughs> ตะมูตะมีเนี่ยเราชอบตรงเนี้ยนี่เด้เพื่อนๆ โอ้ย ยาว นอน <laughs> เห็ดนอน เคยเห็นเห็ดลึก